อาจารย์ว่าเสือ15 ตัว
ขอโอกาส
นี่นะครับเสื้อ
หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดสกล ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ผู้ใดอยากเบิดหนี้สาธุขึ้นแห้งๆ แสดงว่าเป็นเบิดทุกคนในซุมนั้นอยู่นี่เนาะ เอาใครอยากรวยสาธุขึ้น เวลาต่อไป บัดนี้เพิ่นสิได้อธิษฐานจิตพระปิดตา รุ่นรวยมหาเศรษฐี ซุ่มนั่งอยู่นี่ก็ให้รวยเบิดทุกคนเด้อ กับผู้เมีย รวยแล้วก็ให้มาทำบุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไว้ อานิสงส์จั่งรักษาพวกเฮา เนี่ยเฮานั่งอยู่นี่ เฮาก็นั่งอธิษฐานจิตไปนำ กว่าพระเพิ่นสวดพุทธาภิเษกแล้ว มีแนวแจกเพิ่นบ่นี่ คันบ่พอบ่ได้เด้อหมู่เจ้า หาเที่ยโยมมาหลายอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หลาย หลายกว่าอยู่นี่อีก อยู่ฝั่งพุ้น หาเที่ยเพิ่นนำคนมา ต้องเตรียมให้มัน เฮ็ดอิหยังเฮ็ดให้มันอุดมสมบูรณ์ อย่าเฮ็ดขาดเฮ็ดเขิน ทานแบบทุกข์ๆยากๆ ก็ได้พ้อแต่ทุกข์ๆยากๆนั่นเด้ ทานแต่สิ่งที่ดีๆ ก็ได้แต่สิ่งที่ดีๆ เพราะฉะนั้นการให้ทาน การปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ให้เฮาเฮ็ดออกจากหัวจิตหัวใจของเฮา เฮาอย่าเฮ็ดออกจากทางนอก เฮ็ดออกจากทางนอกบ่มีประโยชน์หยัง แต่ถ้าเฮ็ดออกจากหัวจิตหัวใจ เฮาสิได้ขาวสะอาด สิ่งที่ตามมาก็มีแต่ความสะอาด ความขาวสะอาด เพราะฉะนั้นมื้อนี้ถือว่าต่างคนต่างมาเอาบุญ เป็นมื้อบ่ได้นัดหมายซึ่งกันและกันจักคน อาตมาเห็นแล้วมื้อเช้า แต่ 2 โมงเช้านี่ ไม้นี่เคาะหัว ว่าหันว่าสิย่างมาบ่ได้เลย ได้ขี่รถมา เขาลัดยาวไปทางพี้เลย เลยลักมาทางพี้ นี่แหละคือความศรัทธา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาทำ เฮามีศาสนา มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เฮาก็ต้องช่วยกันรักษา ประพฤติแต่สิ่งที่ดีๆ เฮ็ดแนวสิ่งที่ดีๆ ข่าวคือกัน สิ่งที่บ่ดีเฮาก็พยายามอย่าไปเชื่อมโยง อย่าไปออกกันหลาย หาสิ่งที่ดีไปลงให้คนได้เบิ่งนะ บ่แม่นหาแต่ขี้แต่เยี่ยวไปประกาศอยู่เบิดปีแห่งชาติ อาตมาหลวงพ่อเห็นข่าวหลวงพ่อปิดถิ่มนี่โลด เพราะว่าเป็นหยัง นี่มันคือสิ่งที่บ่ดี คันว่าพระบ่ดีก็มีแต่โฆษณาอยู่เบิดปี คันว่าพระดีก็โฆษณามื้อเดียว เนี่ย เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยเห็นแต่สิ่งบ่ดี มันก็เลยลำบากพวกเฮาเลย เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงเน้นอยู่ตลอด ให้เฮามองแต่สิ่งที่มันดี เฮาบ่ต้องไปมองสิ่งที่มันดี เวลาเฮาเห็นคนรวยหรือเจริญกว่าเฮา เฮาสาธุนำเขา แล้วก็ปฏิบัติเบิ่งว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเขาจะเป็นเศรษฐี หลวงพ่อเห็นนี่ ตั้งสมัยเป็นเด็กน้อย เกิดอยู่บ้านนอก คันมีผู้หนึ่งใส่ทองใหญ่ ก็ว่าขายยามา บัดเขาบ่มีทองใส่ ก็ว่าไปตำกินแล้วบัดนี้ เนี่ย มันสิได้ลงเงินกัน คนได้ ไปมองกันไปยังสั่นอาตมาถึงบอกว่าเฮาต้องให้อภัยผู้ด้อยโอกาสกว่าเฮาเฮาต้องเคารพผู้เหนือกว่าเฮามันจังสิอยู่นำกันแบบมีความสุขได้คันเฮาให้โอกาสผู้ด้อยกว่าเฮาเฮาก็สิรับสิ่งที่ดีจากเขาคันเฮา เคารพผู้สูงกว่าเฮาผู้สูงกว่าเฮาเขาก็ให้วิชาความรู้เฮาลงมาเนี่ยคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อรองสกลกันมานั่งเป็นประมุขประธานก็เคารพนับถือกันมา ก็ติดสอยห้อยตามกันมาจน ไม่ว่าต่ำกว่า20 ปีแล้วเด้ครับหลวงพ่อในนักสกลเดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิ60แล้วหลวงพ่อก็40กว่าแล้ว ก็ อายุ18 19ปีแล้วหลวงพ่อก็เลย นั่นน่ะเพราะฉะนั้นการที่เฮาเฮ็ดหยังก็ตามหลวงพ่อถึงเน้นอยู่ตลอดความดี บ่ถิ่มคนดี คนดีก็บ่ถิ่มความดีมันก็เข้ากันได้แต่เมื่อใดเฮาถิ่มความดีความดีก็ถิ่มเฮาคือกันแต่เมื่อใดเฮารักษาความดีความดีก็รักษาเฮาคือกันเนี่ยหลวงพ่อสิเขียนเป็นคติเตือนใจไว้เลยเพราะฉะนั้นเฮาตื่นขึ้นมา ให้คิดดี พูดดีทำดีปฏิบัติดี สิ่งที่ดีหมู่นี้สิไล่ตามมาเมื่อใดเฮาคิดว่าดีสิ่งว่าดีก็เข้ามามอบนำเฮาเมื่อใดเฮาพูดว่าดีสิ่งว่าดีก็มาครอบงำเฮาเมื่อใดเฮาปฏิบัติว่าดีสิ่งว่าดีก็เข้ามา ครอบงำเฮาเพราะฉะนั้นเฮาต้องอยู่ด้วยความดี บางคนอยากรวยหลายเห็นเขารวยไปทำสิ่งที่บ่ถูกต้องเอาไปเอามาก็บ่ได้ใช้ซ้ำเงินตายซ้ำก็มีนะเนี่ยเพราะฉะนั้น หลวงพ่อถึงเน้นอยู่ตลอด เวลาขอพรนี่เฮาอย่าไปขอหยัง ขอให้มีสติพอ การเฮาไปขอเหนือกว่านั้นนั่นมันบ่มีหยังเลยขอพรหยังก็ตาม ขอให้มีสติ บางคนไปขอพร ให้งานหลายๆเอาไปมาเฮ็ดแต่งานตายซ้ำบ่ได้ใช้เงิน เนี่ย นั่นน่ะ บางคน ขอไปหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนก็คิดไป มาขอพรพระ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาเพิ่นว่า มาขอพรวันนี้นั่งอยู่เฮียนผู้เดียวผัวบัดไปเฮ็ดงาน ไปดูตัวดูนั่งคิดผู้เดียวเด้ผัวบัดไปมีเมียน้อยอีหลีซ้ำบาดนี้เพราะว่าความคิดเด้คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้มันก็ไปคิดใส่เขาแทนนั่นเพราะฉะนั้นจิตใจเฮานี่ หลวงพ่อถึงบอกว่าสิเป็นหยังก็ตามสิเป็นความทุกข์ยากเข็ญใจแต่เฮามีจิตใจสะอาดจิตใจขาวสะอาดความสะอาดนี่ล่ะสิเป็นสิ่ง เกื้อหนุนเฮาให้เฮาเจอแต่สิ่งที่ดีแต่ถ้าจิตใจเฮาสกปรกนี่มันก็สินำแต่ความสกปรกมาหาเฮาอยู่ตลอดเลยเนี่ยหลวงพ่อสังเกตเบิ่งหลายเที่ยแล้ว เคยเปรียบเทียบอันนี้ หลวงพ่อเห็นกับตาเด้ ระหว่างคนดีกับคนบ่ดีตาย บัดนี้เขาเอาต้นจำปาเขานั่นไปปลูกไว้ ไปปลูก ของพ่อใหญ่อันบ่มีศีลนั่น หดแล้วหดอีก ลูกหลานมาหดแล้วหดอีก บ่เกิด เอาหยังมาปลูกก็ตายเบิด แต่อีกผู้หนึ่งเฒ่าคือกันนั่นน่ะ เอาต้นจำปีจำปามาปลูกต้นเดียวนี่ เขียวงามเลย นี่ล่ะ เพราะฉะนั้น เถ้าอัฐิของคนดีไปอยู่ไส มีแต่ความเจริญ เถ้าอัฐิของคนบ่ดีไปอยู่ไสนี่ ยากพระลูกวัดสูบถอดสูบถอนกันยากเดือดร้อนไปหมด ยาก แต่ขนาดตายไปแล้ว บ่ทันตายอีกบัดนี้ คนบ่ดีไปอยู่ไสนี่ เกิดหายนะหม่องหั้น บ่ว่าสิไปอยู่หม่องใดตำบลใด หายนะในหั้น แต่ถึงคนดีไปอยู่หม่องใด มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตามมาสะอาดสะอาด นี่ล่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เฮาทำนี่คือให้เฮาเน้นคุณงามความดีหั่นล่ะ คันเฮามีคุณงามความดีแล้ว เฮาสิมาขอพรนำหลวงพ่อรองสกลก็สำเร็จ สิไปขอท้าวเวสสุวรรณก็สำเร็จ ขอองค์ใดก็สำเร็จ แต่ถ้าเฮาบ่สะอาดแล้ว สิขอองค์ใดก็ลำบากอยู่ นี่ล่ะการสิขอพร เฮาต้องขอจากตัวเองก่อน เฮาจะมาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันจั่งสิได้เร็ว บ่แม่นแนวอันตาบอดแล้วสิมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มื้ออื่นให้ตาดีนี่มันเป็นไปบ่ได้ จั่งใดก็ตาดี มันคือบ่มาขอ หรือว่าขอจนตาบอดมันบ่ได้ นั่นน่ะ แม่นบ่ครับ เนี่ย มันจั่งซั่นตัว นั่นน่ะ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีจริง แต่มันสิซอยเฮาได้แค่เฉพาะเหตุและผล สิซอยไปเหนือกว่านั้นบ่ได้ คือยกตัวอย่างนี่ ของดีมีนี่ เฮ็ดพระปิดตานี่อาจสิดีศักดิ์สิทธิ์ เอาไปทำมาค้าขาย แต่ว่าสิไปขายนี่ ต้องเบิ่งก่อนเด้ เฮาสิไปขาย เฮาสิไปขายผักกำละ 5 บาท สิได้มื้อละ 30,000 มันเป็นไปบ่ได้เด้ ของดีเลย มันก็ต้องไต่เต้าไปตามเหตุตามผลมัน เกิดมื้อหนึ่งขายบ่เบิด มีพระปิดตาไปแล้วอาจสิขายเบิดก็ได้ นั่นมันอาจสิเป็นไปจั่งซั้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่เฮามุ่งหวัง เฮาก็อย่ามุ่งหวังแต่นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้เฮามุ่งหวังนำตัวเองพร้อม เพราะว่าตัวเองนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด คันเฮาคิดดีปฏิบัติดีแล้ว หลวงพ่อว่าบ่ตกทุกข์ได้ยาก หลวงพ่อนี่เกิดมาแต่น้อยจนใหญ่นี่ บ่เคยไปว่าเบียดอิหยังจักเทื่อเลย ไปหั้นเนี่ย ผู้ใดก็เว้าว่าจั่งซั้น ผู้นี้ก็เว้าว่าจั่งซี้ ก็บ่เป็นหยัง ผู้ใดคิดแนวใดก็ สุดท้ายก็ ผลของกรรมก็ตกอยู่กับความคิดของเขานั่นน่ะ หลวงพ่อก็เลยบ่เคยไปคิดลบต่อผู้ใดทั้งสิ้นเลย เพราะว่าเป็นหยัง เพราะว่ามันสิเป็นกรรมต่อเฮา เฮาคือกัน เฮาบ่ต้องไปคิดลบต่อคน เขาสิดีสิชั่ว เฮาบ่ต้องไปคิดเลย เพราะว่าคิดไปก็บ่มีประโยชน์ หนักหัวเฮา เพราะว่ามันเป็นตัวบุคคล เฮาคิดเอาแต่ตัวเฮาให้มันพอเด้อ นี่ล่ะคติธรรมหลวงพ่อ หลวงพ่ออยากให้คิดแต่สิ่งที่ดีๆ เห็นผู้ใดรวยก็ไปสาธุนำเขา เห็นผู้ใดทุกข์กับเฮา เฮาก็ให้อภัยสงเคราะห์อนุเคราะห์กันไปเด้อ เอา ว่าซั่น ผู้เขยเฮาก็มาแล้ว ไปได้เวลาแล้ว หลวงพ่อนอนสักก่อน เถอะ นิดหน่อยบ่ครับ